สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SB 888 Channel เนาะจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับดวงชะตาปักแรกกุมภาพันธ์2562ปักแรกกันระหว่าง ตั้งแต่วันที่1ถึง15กุมภาพันธ์เนาะจ้ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเมีย คนที่เกิดปีมะเมียต้องบอกว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเด้อจ้ะ เป็นการมองปัญหาในแง่มุมเดียวเนาะ บ่ได้ครอบคลุมของ คำตอบ ทุกคน ก็ขอให้ชาว คนที่เกิดปีมะเมียต้อง พิจารณาเบิ่งเนาะเบิ่งเป็นแนวทางก็พอพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสหยังหลาย ให้ถือซะว่า คำแนะนำอีหยังที่มันมีประโยชน์เฮาก็เอาไปปรับใส่เนาะจ้ะเนาะ ปักแรกกุมภาพันธ์เนาะสำหรับคนเกิดปีมะเมีย ไพ่เก้าไม้ขึ้นมาก่อนมี5ถ้วยกำกับ7ถ้วยนำ ต้องบอกว่า ปักแรกกุมภาพันธ์นี่ รู้สึกว่าจะเป็น ปัญหา เรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเฮาความรักความสัมพันธ์ จะมาเด่นเลยถึงแม้จะเป็นไพ่ไม้แต่ด้วยความที่ไพ่ถ้วยประกบข้างเลยทั้งสองข้าง แล้วก็ต้องบอกว่านี่ล่ะเฮาต้องมาโฟกัสกันอยู่เรื่องความรักความรู้สึกก็ขอพูดถึงในแง่มุมนี้เนาะสำหรับผู้ที่โฟกัสเรื่องงานก็ อาจจะรอซะก่อน <laughs> เพราะว่า โดยรวมไพ่ขึ้นมาแนะนำเรื่องประมาณนี้ เก้าไม้นี่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าเป็นความผิดหวังตัว เป็นความผิดหวังก็คือ ความผิดหวังความเจ็บปวด ไพ่หาถ้วยที่ขึ้นมาก็บอกว่า ยังอะไรอาวรณ์เรื่องเก่าๆเฮาต้องดูที่ผ่านมาก่อนที่ผ่านมา3ถ้วยเนาะ5เหรียญ แล้วก็มีเรื่องที่เป็นปัญหาก็คืออัศวินถ้วย ต้องบอกว่ามีปัญหาที่ผ่านมา3ถ้วยนี่ก็คือเป็นเรื่องของมิตรภาพดีๆเป็นความรักที่เปิดเผยแล้ว คือได้เปิดเผยได้คบกันแล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะถึงขั้นว่าเอาไปเปิดตัวมีการเปิดตัวกับญาติพี่น้องเนาะเปิดตัวกับเพื่อนฝูงในกลุ่มเพื่อนฝูงเฮา ถ้าสมมติว่าถ้าหมายถึงคนโสดก็เป็นช่วงที่เพิ่นที่ผ่านมานี่เพิ่นมีคนถูกใจแล้วแล้วก็ได้คบกันได้ทดลองคบกันสำหรับคนโสด ก็แต่ที่นี่ มันมีหาเหรียญขึ้นมาหาเหรียญเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่เป็นอุปสรรคนะ เป็นความผิดหวังความผิดหวังความเจ็บปวด คือกันความผิดหวังความเจ็บปวดเป็นปัญหาที่มันบ่รู้ว่าจะแก้จังใดปัญหาที่บ่รู้จะแก้จังใดแต่ว่า จากหน้าไพ่นี่ต้องมองว่า ยังบ่ได้เลิกกัน ยังบ่ได้เลิกกันแต่ว่า ยังทนอยู่แต่บางคนอาจจะห่างกันบางคนอาจจะห่างแต่ยังบ่เลิกนะขอบอกว่ายังบ่เลิกเพราะว่ามันมีเรื่องบ่เข้าใจกันมี ขอใส่คำว่า ห่างเหินห่างเหินหรือมีความเย็นชาในนั้น อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยนี่ มี7ถ้วยขึ้นมานำ ขอบอกว่าผู้ใดผู้หนึ่ง อาจจะเป็นคนเกิดปีมะเมียหรือว่าเป็นแฟน เป็นผู้ใดผู้หนึ่งนี่ล่ะ เจ้าชู้ เพราะว่าไพ่อัศวินถ้วยนี่ ถ้าสมมุติว่าบ่มี7ถ้วยมานำนี่ก็สิบ่คิดว่าสิเจ้าชู้ดอกอาจจะเป็นคนอัธยาศัยดีซื่อๆแต่ด้วยความที่ไพ่7ถ้วยขึ้นมาต้องบอกว่า7ถ้วยนี่เป็นไพ่ที่แบบว่าคนเจ้าชู้ ช่างเลือกนะแล้วก็อาจจะคุยหลายคนหรือเป็นคนที่แบบว่า ถ้ามีความรักก็รักเพื่อเลือกนะเป็นประมาณนั้น อัศวินถ้วยนี่เพิ่นก็อัธยาศัยดีเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะเจ้าชู้มีเสน่ห์อาจจะเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนเนาะ ต้องบอกว่านี่ล่ะที่เฮ็ดให้เกิดปัญหา บ่ไผกับผู้หนึ่งอาจจะเป็นคนเกิดปีมะเมียเองหรือว่าเป็นแฟนอันนี้ต้องพิจารณาเบิ่งเนาะมันแตกต่างกันไป ในแต่ละคนเพราะว่ามันก็ขึ้นกับ ราศีเกิดวันเกิดหรือพื้นดวงแต่ละคนนำอันนี้เฮาดูคร่าวๆจะประมาณนี้ที่ผ่านมาน่ะก็คือมีเรื่องบ่เข้าใจกันมีความห่างเหินเย็นชาต่อกัน แต่บางคนเนาะอันนี้ถึงไพ่สิบอกว่าบ่เลิกแต่บางคนอาจจะห่างกันไปแบบว่า ห่างแบบเกือบเลิกก็เป็นไปได้แต่ช่วงที่ห่างกันต้องบอกว่าณปัจจุบันเก่าใหม่นี่ ก็ยัง เก่าใหม่นี่ก็ยังแบบว่า ยังมีความผิดหวังยังมีความเจ็บปวดอาลัยอาวรณ์ คือกันกับห้าถ้วยนี่ล่ะยังอาลัยอาวรณ์ บ่ได้คิดว่า จะมองไปทางอนาคตหรือบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเดินต่อไปทางหน้า ยังคิดเสียใจที่เจ้าของยังเคยผิดพลาดยังคิดเสียใจที่ เสียดายความสัมพันธ์ต้องบอกเสียดายความสัมพันธ์ ถ้าคำว่าเสียดายความสัมพันธ์นี่สำหรับบางคนอาจจะตัดสินใจคิดว่าจะเลิก คิดว่าจะเลิก แต่ว่าต้องดูอนาคตต้องดูอนาคตว่าจะได้เลิกหรือบ่เพราะว่าบางคนก็ เวลาทะเลาะกันเวลาบ่เข้าใจบางที่มัน คนเฮาบางคนมันก็เว้าออกไปจั่งซั้นละว่าจะเลิกแต่จริงๆอาจจะบ่เลิกก็ได้เนาะ สำหรับบางคน เก่าใหม่ต้องบอกว่า ยังรออยู่นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังรออยู่รอด้วยความเจ็บปวดนั่นล่ะรอด้วยความเจ็บปวดบ่ลืมยังบ่ลืม แล้วก็การรอคอยนี่จริงๆในใจเพิ่นก็คิดอยู่ได้ว่า บ่รู้ว่าการรอคอยนี่ จะสำเร็จหรือบ่หรือว่าคนที่เฮารอคอยว่าสิกลับมาคบกันคือเก่านี่จะได้กลับมาคบหรือบ่ มีเป้าหมายแต่อาจจะบ่มีความหวัง เป้าหมายก็คือ คิดว่าจะได้กลับมาคบกันอีกแต่ว่าอาจจะบ่กล้าหวังปานใดเพราะว่า ด้วยความที่ว่าต้องบอกว่า5เหรียญนี่เป็นความทุกข์ความผิดหวังแบบสุดๆเลย ความทุกข์ความผิดหวังสุดๆเพราะฉะนั้นก็เลยบ่กล้าหวังอีหยังแต่ว่าก็บางคนต้องบอกว่าบางคนที่ยังบ่ได้เลิกกันยังบ่ได้ห่าง ยังคบกันอยู่ขอบอกว่า คนใดคนหนึ่งนี่ ทนเจ็บปวดเพื่อที่จะว่า บ่อยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มันห่างกัน คือต้องการรักษาความสัมพันธ์ไว้ยอมเจ็บ ยอมเจ็บผู้เดียว ยอมอดทน อดทนว่าเอ้าเขาสิไปคุยกับผู้อื่นอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าเฮาก็ทนเอาเพราะว่าเฮายังอยากอยู่กับเขาอยู่ยังอยากคบกับเขา ยังทำใจบ่ได้ที่ว่าจะเลิกไปตอนนี้ อันนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นจั่งใด สองไม้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะสำหรับคนปีมะเมียนะ บ่ได้หมายความว่าเฮาจะบ่มีโอกาส สองไม้ บ่งบอกว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆในเข้ามาถึงเฮา โอกาสใหม่ๆอาจจะมีคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหรืออาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ได้ แต่ต้องบอกว่า ยังคิดฮอดคนเก่าอยู่ไพ่สองไม้ต้องบอกว่าอาจจะห่างกันซื่อๆหรือไกลกัน ต้องบอกว่าสองไม้นี่อาจจะช่วงนี้อาจจะบ่ได้อยู่นำกันอยู่ไกลกัน แต่คิดถึงไปส่องอยู่ตลอด ส่องอยู่ตลอด ว่าเขาเป็นจั่งใดอีหยังจั่งใด ก็หวังอยู่ยังหวังอยู่ มีไพ่ราชาขึ้นมาสองใบเลย ราชาเหรียญกับราชาดาบ ราชาเหรียญนี่ต้องบอกว่าบ่งบอกถึงชาวธาตุดินเนาะ บ่งบอกถึงชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แต่ว่าด้วยตำแหน่งนี้อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่เฮาเคารพนับถือเป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่ที่ทั้งสองคนเคารพนับถือ หรือเป็นญาติก็เป็นไปได้ อันนี้เพิ่นสิอาจจะมีส่วนในการซอย เขาฮ้องว่าหยัง ซอยไกล่เกลี่ย ให้ความซอยเหลือให้คำปรึกษา เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาซอยแบบว่าเอามาพูดคุยกันจั่งซั้นจั่งซี้นี่มันอาจจะเฮ็ดให้เรื่องราวคลี่คลายไปในทางที่ดีเนาะ ถ้าบ่พูดถึงบุคคลพูดถึง ลักษณะว่า เฮาต้องมีจิตใจที่หนักแน่นคำแนะนำ เฮาต้องมีจิตใจที่หนักแน่นระมัดและก็มั่นคง อาจจะหมายถึงว่าจริงๆแล้วนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการคุยหลายคนหยังมันอาจจะบ่มีอีหยังที่รุนแรงอาจจะด้วยอารมณ์เฮาน่ะ มันมีปัญหากันแล้วมันก็ มันยั้งบ่อยู่เนาะคิดไปในทางที่เลวร้ายจนเกินไปมันอาจจะบ่มีหยังเขาอาจจะแค่อัธยาศัยดีก็คุยกันไปตามปกติแล้วก็ด้วยความที่บางคนเจ้าชู้แต่ก็บ่ได้หมายความว่าเขาจะไป มีอีหยังที่มันรุนแรงก็เป็นไปได้คือกัน เว้าแบบหมาหยอกไก่ไปซื่อๆก็เป็นไปได้ เฮาต้องมีใจที่หนักแน่น หนักแน่นมั่นคงแล้วก็ ทำตัวเป็นผู้ใหญ่น่ะนะ ประมาณนี้ ราชาดาบต้องบอกว่า บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุม เขามาเกี่ยวข้องอาจจะมีส่วนคือกันกับ ราชาเหรียญนี่ก็ได้ หรือบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าจริงๆเราต้องใช้ความเด็ดขาด ความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาก็คือที่เรารู้ล่ะว่า คนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้มันต้องเจอคนโหดแหน่จักหน่อย เจอคนโหดคนเด็ดขาดแหน่จักหน่อย อย่าไปอ่อนให้อ่อนให้แล้วแฮ่งได้ใจ ใช้เหตุผล ใช้เหตุผล อาจจะมีการเคลียร์ คุยกันเคลียร์ปัญหา นัดกันมาคุยมาเคลียร์ปัญหาเลยให้มันอันนั้นให้มันรู้ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปหลังจากผ่านไปสักระยะแล้วเราจะอารมณ์เย็นลงเราจะอารมณ์เย็นลงแล้วมันก็จะมุมมองเราก็อาจจะเปลี่ยนไปความรู้สึกเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่บ่เปลี่ยนก็คือมันยังฮักกันอยู่ ใช้เหตุผลมาคุยกันเพื่อที่จะแบบว่า คุยเคลียร์ให้ความสัมพันธ์น่ะมันชัดเจนคุยกันด้วยเหตุผลแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ว่าปัญหามันเกิดจากหยังถ้าปัญหาเกิดจากความเจ้าชู้ความแบบว่า มักไปเว้าอ้อล้อกับผู้นั้นผู้นี้นี่แก้ได้บ่ ถ้าต้องมาคุยกันว่าเรายังฮักกันหรือบ่จั่งใดอะนะ แล้วก็ใช้ความเด็ดขาด สั่งได้สั่งโลด เซาสิเฮ็ดหยังเจ้าคุยกับผู้นั้นเซาโลดเจ้าคุยกับผู้นี้เซา ต้องคุยต้องเคลียร์แล้วก็ใช้ความเด็ดขาด เฮาอาจจะอ่อนเกินไปเฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าโอ๊ยจั่งใดก็ยังคือเก่าล่ะจั่งใดก็คบกันคือเก่าจั่งใดเราก็บ่ว่าหยังจั่งซั้นต้องเด็ดขาดจัดการนำคนเจ้าชู้ บทสรุปได้ไพ่พระอาทิตย์ ต้องบอกว่า ไพ่ใบนี้นี่ จะ ในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้ออยู่ความบ่ชัดเจนจะคลี่คลายและจะคลี่คลายจะถูกสะสาง มันสิชัดเจนหลายกว่าเก่าชัดเจนหลายกว่าเก่าแล้วก็ มันอาจจะบ่เร็วทันใจ ต้องบอกว่าไพ่พระอาทิตย์บ่เร็วทันใจปานใด ต้องอาศัยเวลาจักหน่อย แต่ว่าขอให้มั่นใจว่าช้าแต่ชัวร์ คลี่คลายแน่ชัดเจนแน่แต่ต้องบอกว่าความชัดเจนนี่ บ่ได้หมายความว่ากลับมาคืนดีกันหรือเลิกกันหรือจั่งใดเป็นไปได้ทุกอย่างแต่ว่าจะชัดเจนชัดเจนแล้วเฮาจะรู้สึกดี เพราะว่าไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมาบ่งบอกว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายล่ะความสุขของเฮาจะมากขึ้นเฮาจะมีความสุขความพอใจหลายขึ้นกว่าเก่า กับประมาณนี้เนาะพี่น้องประมาณนี้สำหรับคนเกิดปีมะเมีย พูดถึงปัญหาความรักความสัมพันธ์แล้วมันจะแตกต่างกันในรายละเอียดของแต่ละคน แต่ว่าก็โดยรวมๆหลัก ในการแก้ปัญหาที่ไพ่ได้แนะนำเฮาว่าการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะ อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใดผู้หนึ่งก็เป็นไปได้นี่ก็เฮานำไปเป็นแนวทางเนาะ นำไปเป็นแนวทาง ให้เจ้าของ ในการแก้ปัญหา สิ่งเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้คนเกิดปีมะเมียสำหรับปักแรกกุมภาพันธ์2562นี้เนาะ มื้อนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนมื้อหน้าค่อยกลับมาพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า